สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาออกเสียงคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย at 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 นะคะ ตามเส้นพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้วนะคะ ครูผู้สอนคุณครูฐิติวรดา ศรีไสวค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย at at นะคะ at at เธอเบาๆ เพราะว่าลงท้ายด้วยตัว t นะคะ จะมีทั้งหมด หก คำศัพท์ด้วยกันนะคะ เรามาดูคำแรกเลย b at bat b at bat bat แปลว่าค้างคาวค่ะ K at cat K at cat เถอะเบาๆนะคะ cat ตัวนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร cat ก็คือ เก่งมาก แมวนั่นเอง ถูกต้องค่ะ แมวนะคะ F at fat F at fat fat แปลว่าอ้วนนะคะ อ้วน H at hat H at hat hat แปลว่า อะไรเอ่ย โอเค hat แปลว่า หมวกนะคะ M at mat M at mat mat แปลว่า เสื่อนะคะ เสื่อ คำที่หกแล้ว R at rat R at rat rat แปลว่าหนูนะคะ Listen and circle ฟัง แล้วก็วงกลมค่ะ มาดูข้อหนึ่ง What is it? What is it? นี่คืออะไร A It is a bat. B It is a cat. เด็กๆคิดว่า A หรือ B คะ อ่า เก่งมากเลย ข้อนี้ it is a cat B นั่นเองนะคะ เด็กๆ circle B ข้อสอง What is it? What is it? นี่คืออะไร A It is a black bat. B It is a red bat. ข้อไหนคะ Black bat หรือว่า red bat เด็กๆดูสีนะคะ แล้วก็วงกลมเลย เด็กๆตอบข้อไหนเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ A It is a black bat. มันคือค้างคาวสีดำนะคะ ต่อไป Is it a fat cat? Is it a fat cat? นี่คือแมวอ้วนหนึ่งตัวใช่หรือไม่ Fat แปลว่าอ้วน cat แปลว่าแมว รวมกัน a fat cat คือแมวอ้วน นี่คือแมวอ้วนหนึ่งตัวใช่หรือเปล่าคะ Yes or no? อ่า Yes, it is ข้อ A นะคะ ต่อไป Is it a green mat? Is it a green mat? นี่ใช่ mat สีเขียวไหมคะ นี่ใช่เสื่อสีเขียวหรือเปล่า Yes or no? Okay, correct. Correct. No, it is not. No, it is not. ไม่ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นสี brown แล้วก็สี orange ใช่ไหมคะ How many rats? How many rats? มีหนูกี่ตัวคะ เด็กๆนับซิ How many? A four B six เด็กๆคิดว่าข้อไหนเอ่ย โอเค very good six นะคะ ข้อ B นั่นเอง มาดูข้อสุดท้าย เด็กๆเห็นลูกศรใช่ไหมคะ Snowman and a จุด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  Snowman and อะไรคะ A hat B cat ตอบว่า ถูกต้องเก่งมากข้อนี้ Snowman and a hat ข้อ A นั่นเองนะคะ โอเค